อย่างนี้ใช่เลยอาจารย์แหม่ม <laughs> อย่างนี้ละอย่างไหนคืออย่างนี้ เมื่อวันซืนอาจารย์แหม่ม ดร.นฤมล
ภิญโญสินวัฒน์
ภิญโญสินวัฒน์
เหรัญญิกพรรค
ปกตินะเวลาออกอีเวนต์การเมืองอาจารย์แหม่มก็จะประกบคู่
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
เคียงข้าง ผู้กองธรรมนัสแต่ว่า2วันมาแล้วนะฉายเดี่ยว
ทุกทีร้อยเอกธรรมนัสจะโชว์เดี่ยวไงเป็นพระเอกไง
แหม่มโชว์ ฉายเดี่ยวแหม่มโชว์ อย่างเมื่อวันซืนอาจารย์แหม่มก็ ไปเขตคลองเตยไปที่ชุมชนเทพประธาน
ชุมชนเทพทาน ค่ะ
ไปร่วมอีเวนต์เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสก.ขณะเดียวกัน ก็ประกาศในฐานะตัวแทนหัวหน้าพรรคลุงป้อมตัวแทนเลขาพรรคผู้กองธรรมนัส ไปถึงเนื้อถึงตัวหวังว่าจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของชาวบ้านแถวๆนั้นนั่นแหละเปิดการแสดงไว้เยอะ เราเรียกมันว่าแหม่มโชว์
แหม่มโชว์หนึ่ง
คราวนี้จากวันซืนมาเมื่อวาน
ค่ะ
ไป มันก็มีแหม่มโชว์2ที่เขตบางพลัด
ใช่ค่ะไปแถวแถวบางพลัดแล้วเมื่อวานเจอน้ำท่วมด้วยไงแถวแถวนั้นเจอปัญหาน้ำท่วมใช่
ไปที่เขตบางพลัด แถวแถวโรงแรมรอยัลริเวอร์แถวแถวนั้นนั่นแหละ
แถวแถวคุณดนัยรู้จักดีถิ่นนั้น
โอเค ก็อีเวนต์หลักๆก็คือไปแนะนำว่าที่ผู้สมัครสสทางฝั่งธนของพลังประชารัฐ
ของพลังประชารัฐใช่สสไง
ขณะเดียวกันก็ประกาศว่าเป็นตัวแทนหัวหน้าพรรคลุงป้อมตัวแทนเลขาพรรคผู้กองธรรมนัส
ใช่มาดูแลความเดือดร้อน
มาดูแลความเดือดร้อนมาส่งผ่านความปรารถนาความห่วงใยถึงพ่อแม่พี่น้อง
ใช่เพราะเจอน้ำท่วมหนักไง
ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับคลิป A
เชิญค่ะ
<laughs> ว้ายตายแล้วอาจารย์แหม่มนะเนี่ย อุ้ย อาจารย์แหม่ม อุ้ย อาจารย์แหม่ม คุกเข่า พนมมือ ใจถึงใจกับชาวบ้าน
คุยกันหัวร่อกันโอ้โห
ดูสิครับ อาจารย์แหม่มนะเนี่ย โอ้โหสุดยอดอย่างนี้ใช่เลยอาจารย์แหม่มโอเคไปดูคลิปที่2ครับคลิป B ได้เลยอาจารย์
ได้เลยได้เลย
โอ้ ดูสิครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โอ้อาจารย์แหม่ม คิดไปถึงนะผมจะได้เห็น action อย่างนี้ของอาจารย์แหม่ม
แล้วจะได้เห็นเรื่อย
อ่ะโอเค คราวนี้ไปดูที่ภาพนิ่งกันแล้วกัน
ๆค่ะ
จากคลิปเยอะแยะเรา stop เป็นภาพนิ่งเลือกเฉพาะ scene สำคัญอ่ะภาพที่ 1มาเลย
มาเลย นี่
นี่
เห็นภาพเคลื่อนไหวแล้วมาดูภาพนิ่งมันก็จะมาเป็นประมาณแบบนี้แหละ
ภาพนิ่งยิ่งเห็นชัดเลยเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม
ได้ใจได้ใจคุยกันใกล้ชิด
<laughs> แม่อย่างนี้ใช่เลยอาจารย์ อ่ะ
มาถูกทาง
ภาพที่ 2 ภาพที่สอง่นี่
นี
เขาจะเข้าใจว่าจะย่อเกือบทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าผู้ใหญ่นั่งอยู่เก้าอี้ไง
ชาวบ้านเนี่ยเขานั่งอยู่ ชาวบ้านเขานั่งอยู่
ถ้ายืนมันจะเป็นการค้ำหัวไป
เอาของไปให้ชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ในช็อตที่เอาของไปให้ชาวบ้านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ย่อ
ก็ย่อเกือบจะทั้งตัว แล้วก็ยกมือไหว้ชาวบ้าน เอ๊ะเขายังไม่ยุบสภาใช่ไหมครับ
ยังค่ะ ยังไม่ยุบสภาค่ะยังเป็นสสค่ะ
ยัง ไม่เข้าสู่ฤดูหาเสียงเลือกตั้งครั้งใหม่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้ประกาศค่ะ ยังไม่ได้ประกาศเลือกตั้งค่ะยังค่ะยังค่ะยังไม่ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูกาลเลือกตั้ง
นี่ถ้าไม่บอกผมนึกว่านี่เขายุบสภาแล้วนะเนี่ย
นึกว่าลงพื้นที่หาเสียงใช่ไหมใกล้เลือกตั้งใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่แต่คล้ายๆ
อ่ะภาพที่3แม่
นี่
ชาวบ้านรับของแจก ระดับรัฐมนตรียกมือไหว้ เห็นอาการเคอะเขินๆของชาวบ้านไหมครับ
ชาวบ้านก็ตกใจไงจะรับไหว้ก็ไม่ได้เพราะว่าของเต็มมือไง
เพราะของเต็มมือไง
อยากจะรับไหว้ไงเพราะโหระดับอดีตรัฐมนตรีมาไหว้แบบนี้
ของมันเต็มแขนชาวบ้านไอ้ที่เต็มแขนไม่ใช่วัคซีนนะ <laughs> เป็นของเป็นถุงยางชีพ
พอ <laughs> ได้เต็มแขนจริงๆ
อ่ะไปดูภาพที่4ฮะ
นี่
นี่
ตาสบสายตาสื่อสารประสาใจด้วยนะคะไม่ใช่ภาษากายอย่างเดียว
อาจารย์แหม่มของกระผมเนี่ยเข้าไปตามตรอกซอกซอยเลยนะ
บุกบ้านบุกบ้าน
บุกถึงบ้านบุกถึงครัวเลยนะ ภาพนี้ไม่ชัดใช่ไหมดูภาพต่อไป
ใจถึงใจไหมล่ะ
ภาพที่5ภาพต่อไป
เอามา
อ่ะ ภาพนี้นะเห็นนะ
นี่
บุกถึงบ้านเลยนะ แล้วก็จำคุณยายคนนี้ไว้ดีๆนะจำหน้าคุณยายคนนี้ไว้ให้ดีๆนะดูภาพต่อไปครับ
อ่ะ
นี่
บุกครัวของจริง นี่บุกครัวไหม
ครั้งแรกก็คิดว่าอาจารย์แหม่มก็แค่ไปเยี่ยมเยียนถึงหน้าบ้านแต่ที่ไหนได้ เสร็จสรรพเรียบร้อย เดินตามเข้าไปในบ้านของคุณยาย
บุกครัว
เห็นสภาพบ้านของคุณยายใช่ไหมครับแถวๆฝั่งธน
ค่ะ
เห็นไหมฮะ โอ้ โอ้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 อ้าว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 
อ่ะ
เอาละครับประมาณนี้ก็แล้วกันอ่ะเนื้อหาสาระให้อาจารย์แหม่มสักนิดนึง เดี๋ยวอาจารย์แหม่มจะมีเคือง
ค่ะ
แซวอาจารย์จังแซวอาจารย์จัง
ค่ะ
อย่างนี้ใช่เลยอาจารย์มาถูกทางแล้วอาจารย์ <laughs> เมื่อเลือกวิถี เมื่อเลือกที่จะยืนอยู่บนเส้นทางการเมืองมันก็ต้องอย่างนี้แหละอาจารย์
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยคือเมื่อวานเนี่ย คนที่พาอาจารย์แหม่มเข้าวงการไม่ใช่พา ลงพื้นที่แถวๆฝั่งธนแถวๆสังฮีแถวๆบางพลัดนะก็คือสส กรุงเทพ
ค่ะ
เขตบางพลัดบางกอกน้อย คุณจักรพันธ์พรนิมิตร
ค่ะ
เข้าใจว่าคุณจักรพันธ์พรนิมิตรนี่จะเป็นหัวหน้าภาคกทม ของพลังประชารัฐด้วยนะ
พลังประชารัฐค่ะ
ก็ลงพื้นที่ครั้งนี้ พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสทางฝั่งธนนะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่6คนด้วยกันใช่ไหม
6 คนค่ะ
ยัง
ลงด้วยเลยนะคะรอบนี้นะคะไปกับคณะนี้เลยนะคะ
เป็นการประกาศว่าเลือกตั้งสมัยหน้า
นี่แหละ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น6 คนนี
แต่6คนนี้คือคนพปช้ร
ก็คือว่าที่ผู้สมัครทางฝั่งธน
ใช่ค่ะของพปชรด้วย
อย่างเช่นพันตำรวจโทวันชัยฟักเอี้ยง สันสนะสุริยะโยธิน
สิรินรินวินิจฉายจินดา กิจชนนท์อัยปัญญา
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้น
ตัวอย่างนะ
ตัวอย่างเอาละครับประมาณนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
อาจารย์ไม่แซวอาจารย์แล้วพอ แต่ว่าการเมืองมันทำให้ ผู้คนทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
คำหนึ่ง อาจารย์ต้องไม่โกรธนะอาจารย์
ว่า
คือภาพของอาจารย์ ในความจดจำของผมเนี่ย เป็นอาจารย์ ที่เป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งกาจพอสมควรจำไว้เลย ใครเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยคนนั้นเก่งกว่านักวิทยาศาสตร์อีกนะ
นักคณิตศาสตร์
สมองดีกว่านักวิทยาศาสตร์นะเขาบอก คนที่เก่งที่สุดเนี่ยก็คือ นักคณิตศาสตร์ถัดมาจึงเป็นนัก
นักวิทยาศาสตร์เหรอคะ
วิทยาศาสตร์ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้เป็นนักการเมืองไงถอดหมวก
คือตอนนี้
สวมหมวกนักการเมืองอยู่
วิญญาณนักเลือกตั้งอาชีพสิงร่างอาจารย์คณิตศาสตร์ของกระผมเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วล่ะ นะ
มาแล้วมันมาแล้วอ่ะ
จบ